คู่มือการเล่น Ragnarok X Next Generation สำหรับมือใหม่ ฉบับครบรอบ 1 ปี มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Oh man, no hoe. Oh man, no hoe. Oh man, no hoe. Oh man, no hoe.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในเกม Ragnarok X Next Generation เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เนี่ย ROX ก็ครบรอบ 1 ปีแล้ว ซึ่งทางเกมก็ได้มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ในช่วงครบรอบปี คลิปนี้นะคะก็เลยตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นใหม่ จะได้ประกอบการตัดสินใจว่าเกมนี้มีความน่าสนใจในการเล่นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในแต่ละหัวข้อที่หยิบยกกันมาในวันนี้ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดที่มันลึกกว่านี้เนี่ย ก็ต้องมาลองเล่นกันเองแล้วแหละ โอเคค่ะ เรามาเริ่มรู้จักเกมนี้กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ฝุ่นมาสร้างตัวใหม่ให้ดูในเซิร์ฟใหม่ ที่มีชื่อเซิร์ฟว่า Attack on Polling ค่ะ เซิร์ฟนี้นะคะ ตั้งชื่อตามกิจกรรม Anime Collab ครบรอบ 1 ปี กับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นั่นเองค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกนะคะ เรามาดูข้อมูลของสายอาชีพในเกมนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ROX ปัจจุบันตอนนี้มีทั้งหมด 6 สายอาชีพและมีถึงคลาส 3 กันแล้วค่ะ และล่าสุดนี้นะคะ ทาง ROX เพิ่งอัปเดต patch 2.0 ครบรอบปี ก็ได้เพิ่มคลาส 2-2 เข้ามาของ 2 สายอาชีพนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเนี่ย เรามาไล่ดูกันทีละอาชีพละกันนะคะ เริ่มจากอาชีพแรกนะคะ ก็คืออาชีพนักเวทนั่นเองค่ะ เป็น Magician นะคะ ก็จะเริ่มจากการเป็น Mage Wizard High Wizard แล้วก็ Warlock ค่ะ อาชีพต่อมานะคะ อาชีพนักธนูค่ะ ก็จะเริ่มจากการเป็น Archer Hunter Sniper แล้วก็จบที่ Ranger นั่นเองนะคะ อย่างต่อมาค่ะ อาชีพนักฆ่าหรือว่าอย่างที่รู้จักกันดีก็คือ Assassin นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากการเป็น Thief Assassin Assassin Cross แล้วก็ Guillotine Cross ค่ะ อาชีพต่อมานะคะ สายพ่อค้าก็จะเริ่มจากการเป็น Merchant Blacksmith Master Smith แล้วก็เป็น Mechanic ค่ะ และ 2 อาชีพสุดท้ายนะคะ ที่มีการนำคลาส2ต่อ2เข้ามา นั่นก็คืออาชีพแรกนะคะ Swordsman ค่ะ หรือว่านักดาบนะคะ ก็จะเป็น Knight Lord Knight แล้วก็ Rune Knight นะคะ ส่วนสายอาชีพ 2-2 ของนักดาบก็คือ Crusader นั่นเองค่ะ ก็จะเปลี่ยนคลาสเป็น Swordsman Crusader Paladin แล้วก็ Royal Guard นะคะ และอีกหนึ่งสายอาชีพที่มีคลาส 2-2 ต่อมาก็คือ Acolyte ค่ะ ก็ถ้าหากว่า support ตลอดชีพก็จะเริ่มเป็น Priest High Priest แล้วก็ Archbishop นะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ชอบสาย support อยากจะเป็นพระสายลุย อาชีพ 2-2 ของเขาก็จะเป็น Monk Champion แล้วก็ Ashura นั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่อยากเล่นสายอาชีพอะไรก็เลือกไว้ในใจแล้วไปสร้างตัวละครกันได้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างตัวละครกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเกิดในพอนเทรานี่เองค่ะ อย่างแรกที่เราจะต้องทำตามเกมที่เขาไกด์มาก็คือ quest นั่นเองค่ะทุกคน quest นะคะจะอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งจะแบ่งเป็น quest หลัก quest รอง quest สายอาชีพต่างๆ ในช่วงแรกเริ่มเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เดิน quest ตามที่เกมบอกเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ ตามเลเวลที่เขาจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง quest เหล่านี้นะคะ มันก็จะมีเพดานของมันอยู่ในแต่ละช่วงเลเวล ซึ่งหลักๆเราควรที่จะต้องทำ quest หลักให้มันตัน จนกว่า quest มันจะไม่ให้เราไปต่อ เราถึงค่อยไปทำ quest ย่อยอันอื่นๆนะคะ ซึ่งเราสามารถกดดู quest ต่างๆได้ในหน้า quest นะคะ ซึ่ง quest เนี่ยก็เป็นข้อสำคัญมากๆในการที่จะปลดล็อกระบบเกมหรือว่าลง dungeon ต่างๆ มันก็จะพ่วงกันหมดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแนะนำว่า quest นี่ยังไงก็ต้องทำไว้นะคะ ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ทำเลยอย่าดองไว้ค่ะ มันจะได้ไม่เหนื่อยตอนไปวิ่ง quest เปิดดันเลเวลนะคะ มาต่อกันที่ค่าเงินในเกมค่ะทุกคน ค่าเงินหลักๆนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อย่าง นั่นก็คือเพชรฟ้า diamond นะคะ ที่ได้มาจากการเติมเงิน สามารถเอาไว้ใช้จ่ายพาส VIP แล้วก็ซื้อของ rare ต่างๆในตลาดกลางค่ะ เพชรแดงนะคะ เพชรชมพูหรือว่า pink diamond อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินที่ไว้ใช้ซื้อขายของทั่วไปในตลาดกลางค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เงินเซนีค่ะ ใช้ซื้อขายกับ NPC นั่นเองค่ะ ส่วนระบบการเติมเงินนะคะ ก็จะมีเติมจากในเกม แล้วก็หน้าเว็บค่ะ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ว่าจะเติมกันทางไหน ทีนี้มาดูในส่วนของตลาดกลางกันบ้างค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอกลับมาที่ตัวละครหลักหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าเซิร์ฟนั้นเนี่ยตัวละครน่าจะยังไม่ได้เปิดระบบฟังก์ชันครบทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่จอนี้ละกัน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะมีค่าเงิน2ค่าในการซื้อขายในตลาดกลาง นั่นก็คือเพชรฟ้ากับเพชรชมพูค่ะ ซึ่งเพชรฟ้านะคะหลักๆใช้ในการซื้อขายของ rare ต่างๆ ก็คือของที่ drop มาจากบอส ของสวมใส่นะคะ การ์ดบอส หรือว่ากรงสัตว์เลี้ยงต่างๆนั่นเองค่ะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ ถ้าหากว่าเราที่เป็นคนซื้อเนี่ยจะต้องใช้เพชรฟ้าในการซื้อของ rare เป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนขายของ rare เนี่ย เงินที่ได้จากการขายจะเปลี่ยนเป็นเพชรชมพู โดยมีค่าเทียบเท่ากับราคาเพชรฟ้านะคะ อย่างเช่น ขายของในราคาเพชรฟ้า 1M เราจะได้เพชรแดง 10M เป็นต้นค่ะ ส่วนเพชรชมพูนะคะ ก็เอาไว้ซื้อขายของทั่วไปที่ไม่ใช่ของ rare ต่างๆ อย่างเช่นพวก ของจาก life skill นะคะ ของอัปเกรดตีบวก แล้วก็การ์ดที่ drop จากมอนทั่วๆไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ trick ที่น่าสนใจในการซื้อขายของตลาดกลางนะคะ ก็คือเราสามารถซื้อขายเพชรฟ้าได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เติมเงิน แล้วได้เพชรฟ้ามานะคะ ก็สามารถตั้งขายได้ แต่ถ้าหากว่าไม่อยากเติม เราก็สามารถใช้เพชรชมพูมาซื้อเพชรฟ้าได้เหมือนกัน ทั้งนี้ก็แล้วแต่ rate ราคาในแต่ละวันนะคะ ซึ่งใน 1 เดือนเนี่ยก็จะมี limit การซื้อเพชรฟ้าอยู่ที่ 30,000 เพชรฟ้าค่ะ และซื้อได้แค่วันละ 5,000 เพชรฟ้าต่อวันนะคะ ทั้งนี้แล้วนะคะ สุดท้ายการซื้อขายของในตลาดกลางก็จะมีค่าภาษีเล็กๆน้อยๆเหมือนเป็นการหักค่านายหน้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ระบบ Odin นะคะ Odin Blessing ส่วนนี้ก็คือการเพิ่มอัตรา rate drop EXP ต่างๆ ขณะเราฟาร์ม monster นั่นเองค่ะ รวมไปถึงการได้ stamina จากการเผาโอดินด้วยนะคะ ซึ่ง stamina เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องไปควบคู่กับการฟังก์ชันและ skill นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะเอามาเพื่ออัพตัวละครนั่นเองค่ะ โดยและ skill ก็จะมีทั้งหมดตามนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือพวกการตกปลา ขุดแร่ เก็บเกี่ยว แล้วก็หลอมทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ หลักๆพวกนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ไปใช้ในการอัพตัวละครอย่างที่บอกไป ก็คือควรที่จะบริหารการใช้งานโอดิน stamina ดีๆนะคะ เพราะว่าทั้ง3อย่างนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปเรื่อยๆค่ะ อย่างต่อมานะคะ ระบบ Carnival ค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าใน 1 วันหรือ 1 สัปดาห์เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่เราต้องทำบ้าง ทำเสร็จไปแล้วกี่อย่าง เราสามารถเข้ามาเช็คดูได้ในระบบนี้นะคะ หลักๆก็จะมีพวก dungeon รายวัน dungeon รายสัปดาห์ การทำ quest board นะคะ การรับโอดิน หรือว่าส่ง COC ต่างๆเนี่ย พวกนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมรายวันรายสัปดาห์ที่เราสามารถเข้ามาเช็คดูได้นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าทำไปถึงยอดที่กำหนดนะคะ ก็จะได้แต้ม Active Point เพื่อปลดล็อกกล่องข้างล่างนะคะ อย่างที่เห็นมันก็จะได้รับเป็นเพชรชมพูเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันค่ะ อย่างต่อมานะคะ มาดูกันที่ระบบ pass กันบ้าง ระบบ pass นะคะ ก็ใช้เพชร diamond ในการปลดรับ pass ค่ะ ซื้อได้ตามนี้นะคะ เก็บ level pass ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งของที่ได้เนี่ยก็จะเป็นของเอาไว้พัฒนาตัวละครต่างๆ รวมไปถึง costume แล้วก็สัตว์ขี่ด้วยนะคะ ซึ่งระบบ pass เนี่ยมันก็จะควบคู่ไปกับการรับควบคู่ไปกับระบบตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะมาดู เมื่อเราได้รับ costume มานะคะ ถ้าหากว่าเรามี costume เยอะเนี่ย มันก็จะมีการปลดล็อกค่าประกายนะคะ ค่าประกายก็ตามนี้อย่างของฝุ่นเนี่ย 462 ใช่ไหม มันก็จะได้ค่า status ต่างๆนะคะ ถ้าเราสะสมมากมันก็จะปลดล็อกค่า status อื่นๆไปได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ฟังก์ชันสัตว์ขี่นะคะ สัตว์ขี่ค่ะ ก็จะมีตามนี้นะคะ หลักๆก็จะได้มาจาก part แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ คล้ายๆกันกับ costume เลย แต่ว่าสัตว์ขี่เนี่ยจะไม่ได้บวก status อะไร นอกจากความเร็วในการเดินหรือว่าพวก move speed นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยสัตว์ขี่ความเร็วนะคะ เฉลี่ยจะอยู่ที่วิ่ง 4 นะคะ ต่อมาก็จะเป็น วิ่ง 5อันนี้นะคะ ฝุ่นมีอันนี้เนาะวิ่ง 5 แล้วก็จะเป็นวิ่ง 6 เร็วสุดตามลำดับค่ะ อย่างต่อมานะคะ ระบบ MVP หรือว่า Mini ค่ะ ก็เป็นการเป็นตารางบอสนะคะ อย่างที่คลิปก่อนหน้าเนี่ย ใครที่ได้ไปย้อนดูนะคะ ก็ลองไปดูได้เกี่ยวกับเรื่องการล่าบอสนะคะ ฝุ่นทำคลิปไว้แล้วนะคะ เกี่ยวกับการล่าบอส MVP แล้วก็มินิต่างๆ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อันนี้สามารถไปดูคลิปเก่ากันได้นะ อย่างต่อมาค่ะ มาดูกันที่ระบบปลุกพลังนะคะ ระบบปลุกพลังเนี่ย อันนี้เป็นฟังก์ชันในการสร้างความเก่งของตัวละครเราได้มากขึ้นนะคะ จะมีด้วยกันทั้ง 4 อย่างค่ะ ก็คือปลุกพลังอัปเกรดนะคะ ปลุกพลัง Enchant ปลุกพลัง Refine แล้วก็ปลุกพลังการ์ดค่ะ ซึ่งเราก็สามารถสะสมการปลดพลังตามเงื่อนไขที่ตัวระบบกำหนดได้ ซึ่งระบบนี้นะคะ เป็นการบวกเพิ่ม status ต่างๆ เพื่อทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้เยอะมากทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่สำคัญ เราควรจะต้องทำนะคะ ในการปลดล็อกปลุกพลัง ของฟังก์ชันระบบต่างๆในเกม เพื่อที่ตัวละครของเราจะได้เก่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ระบบกิลด์กันบ้างนะคะ ระบบกิลด์ค่ะก็มีส่วนสำคัญในการที่จะต้องทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่ารางวัลที่ได้จากการลงกิจกรรมต่างๆเนี่ย เช่นพวก Other World Gate KVM แล้วก็ GVG ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Guild War นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาตัวละครของเราเช่นกัน ซึ่งระบบกิลด์นะคะ มันก็จะไปต่อเนื่องกับระบบอาวุธเงาค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรายังไม่มีกิลด์นะคะ เราก็จะไม่สามารถเปิดอาวุธเงาได้ค่ะ และของในการอัพอาวุธเงาต่างๆนะคะ ก็มาจากการลงกิจกรรมของกิลด์ที่ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะ ระบบอาวุธเงาเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นเช่นกัน เพราะว่าฟังก์ชัน skill หรือ status ต่างๆที่ได้มาจากอาวุธเงาเนี่ย มันเป็น status เสริมที่เราจะไม่สามารถหาได้จาก skill แล้วก็ status พื้นฐานทั่วๆไปค่ะ มาถึงระบบสัตว์เลี้ยงนะคะ ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเป็นระบบที่คนให้ความสำคัญน้อย แต่ถ้าหากว่าคุณตั้งใจที่จะทำสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่ง มันจะช่วยให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเลือกสัตว์เลี้ยงที่ตรงกับสายอาชีพ แล้วก็การใช้งานของตัวละครเรา สัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยมันจะบวก status เทียบเท่าการ์ดบอสดีๆได้ใบหนึ่งเลยนะคะ ก็จริงๆโหมดนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยสามารถช่วยในการทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้มากจริงๆค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ พวกระบบฟังก์ชันโซเชียลต่างๆ ก็จะมีพวกระบบคู่รักนะคะ การแต่งงานต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ status แล้วก็ skill นะคะไม่ใช่ได้ status สิได้ skill นะคะ เพิ่มขึ้นมา พวก skill warp ไปมาหากันฟาร์มแล้วได้เงินหรือว่า EXP เพิ่มขึ้นนะคะ สามารถชุบคู่รักกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ skill เสริมต่างๆ ก็เราสามารถเลือกอัพได้เลยว่าเราจะทำยังไงบ้างนะ แล้วก็มีระบบ mentor นะคะที่เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับการช่วยเหลือคุณครูแล้วก็ลูกศิษย์นะคะ ถ้าหากว่าเรามีตัวเด็กแล้วก็มาขยันทำ quest ต่างๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกแล้วก็ได้ status ต่างๆ ได้ของต่างๆด้วยนะคะ เราสามารถเอาเหรียญที่ได้จากการทำ mentor เนี่ยมาซื้อของต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงระบบสุดท้ายนะคะ ระบบนี้เนี่ยเพิ่งอัพเข้ามาในปีนี้เลย นั่นก็คือระบบบันทึกการต่อสู้ค่ะ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยในการอัพ status หลักๆของตัวละครได้มากขึ้นเลยนะคะ แต่ก็เป็นระบบที่เก็บสะสมไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ควรจะมีการ balance ในการเลือก status มาใช้งานค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นระบบที่เพิ่ม status เยอะ ใช้เวลาเก็บค่อนข้างเยอะ ใช้เงินก็สูง แล้วก็นานเหมือนกันในการเก็บนะคะ ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่แนะนำว่าค่อยๆทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจะดีที่สุดนะคะ ระบบนี้ และนี่ค่ะก็คือระบบข้อมูลหลักๆของเกม ROX นะคะ อาจจะไม่ได้เอาข้อมูลทั้งหมดมาบอกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามหยิบเอาระบบใหม่ๆใน 1 ปีที่เขาอัปเดตเข้ามาสรุปให้ได้ดูกันค่ะ หากข้อมูลทั้งหมดที่บอกกันในคลิปนี้ตกหล่น หรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ซึ่งหวังว่าคลิปนี้จะช่วยประกอบการตัดสินใจในการเล่นแกะทุกคนได้นะ เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับนักผจญภัยทุกท่านเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะคะ แล้วก็ยินดีกับ ROX ด้วยที่ครบรอบ 1 ขวบแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ฝุ่นโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย